สวัสดีครับเพื่อนๆอสังหาจากเรื่องที่เข้าใจยากจะกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายถ้าท่านได้ดูรายการเบสิกอสังหากับผมเบอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางในการคำนวณปริมาณดินถมนะครับรวมทั้งการประเมินค่าใช้จ่ายในการถมดินของเราด้วยนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ ลงรายละเอียดเชิงลึกในเรื่องของประเภทที่ดินที่จะเอามาถมดินนะครับหรือว่าในเรื่องของขั้นตอนการถมดินอะไรมากนักนะครับเอาในเรื่องของตัวเลขเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสมมติว่าเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราต้องการที่จะ ถมดินใช้บริการถมดินเพื่อปลูกสร้างบ้านนะครับหรือว่าเราต้องการเพิ่มมูลค่ากับที่ดินของเรานะครับด้วยการถมดินเพื่อเอาไปประกาศขายนะครับเพื่อเอาไปแบ่งล็อกขายให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสมมุติว่าเรามีที่ดินอยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับเอาให้มันเข้าใจง่ายนะครับเพื่อนๆหนึ่งไร่เนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรใช่ไหมครับ พื้นที่เนี่ยเกิดจากการเอากว้างคูณยาวเนี่ยมาคำนวณกันมันจะเป็นพื้นที่ของที่ดินนะครับสมมุติว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเอาเป็นตัวเลขที่มันเข้าใจง่ายก็คือกว้างสี่สิบเมตรยาวสี่สิบเมตรนะครับสี่สิบคูณสี่สิบเนี่ยก็จะเท่ากับพื้นที่ดินเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเราต้องการคำนวณปริมาณถมดินเนี่ยเราเอา ตัวเลขพื้นที่ดินนะครับคูณด้วยความสูงนะครับก็จะได้ออกมาเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับสมมุติว่าเรามีพื้นที่ดินอยู่หนึ่งไร่เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรใช่ไหมครับเราต้องการถมดินสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเราก็เอา หนึ่งพันหกร้อย คูณด้วยหนึ่งนะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือว่าศัพท์ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า หนึ่งพันหกร้อย คิวนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราถมดินนะครับเพื่อนๆดินเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์การยุบตัวนะครับเพราะว่าขั้นตอนการถมดินเนี่ย เวลาเรา ถมดินเข้าไปแต่ละชั้นใช่ไหมครับเราก็จะรดน้ำนะครับแล้วก็บดอัดดินให้แน่นไปแต่ละชั้นละชั้นนะครับจนได้ระดับความสูงที่เราต้องการนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยดินเนี่ยมันจะมีการยุบตัวลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในการถมดินเนี่ยเราควรจะคำนวณค่าเปอร์เซ็นต์เผื่อดินยุบตัวตรงนี้ด้วยนะครับ จากที่ตัวอย่างที่ผมยกมานะครับขอใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เราคำนวณปริมาณดินถมสูงหนึ่งเมตรบนพื้นที่หนึ่งไร่นะครับได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย คิวนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ดินยุบตัวไปด้วยนะครับผมจะคำนวณประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เอา หนึ่งพันหกร้อย นะครับเพื่อนๆคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเพิ่มดินเข้าไปอีกเนี่ยประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ คิวนะครับเราก็เอา หนึ่งพันหกร้อย คิวบวกด้วย สี่ร้อยแปดสิบ คิวนะครับ อ่าก็จะได้ปริมาณดินที่เราต้องการทั้งหมดเพื่อที่จะถมพื้นที่ดินหนึ่งไร่เนี่ยเท่ากับ สอ พันแปดร้อย อ่า สองพันแปดสิบ คิวด้วยกันนะครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อเราได้ปริมาณดินถมที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะมาประเมินค่าใช้จ่ายนะครับสมมุติว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยเขาให้บริการถมดินนะครับ อยู่ที่ประมาณคิวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสมมตินะครับบางพื้นที่เนี่ยอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะคิดเป็นคิวละเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกับบริการบดอัดถมดินให้แน่นนะครับแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละโซนของแต่ละเขตของแต่ละจังหวัดนะครับหรือว่าบางที่นี่ผู้บริการให้การ ขุดถมดินเนี่ยเขาอาจจะตีเหมาเป็นไร่ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะเจรจาต่อรองนะครับ สมมุติว่าผมให้ราคาค่าบริการถมดินเนี่ยคิวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมครับเราก็เอาจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อคิวเนี่ยไปคูณจำนวนปริมาณถมดินที่เราต้องใช้ทั้งหมดนะครับจากตัวอย่างที่กล่าวมาเนี่ยเราต้องใช้ ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพันแปดสิบ คิวนะครับเราก็เอา สองพันแปดสิบ คิวเนี่ย คูณด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อคิวนะครับ ก็จะได้ปริมาณถมดินอยู่ประมาณ สอง เราก็จะได้ ค่าใช้จ่ายในการถมดินอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับต่อการถมดินหนึ่งไร่ในความสูงหนึ่งเมตรนะครับผมทีนี้เนี่ยเราจะลองคำนวณว่า ในการถมดิน หนึ่งไร่นะครับที่ สองพันแปดสิบ คิวเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาทเนี่ยมันจะใช้รถบรรทุกกี่คันนะครับตามปกติแล้วเนี่ยถ้ารถบรรทุกคันเล็กนะครับมันจะบรรทุกดินได้ประมาณ ห้าถึงหก คิวนะครับก็คือ ห้าถึงหก ลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งคันรถนั่นเองนะครับผมจะยกตัวอย่างนะฮะว่ารถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยมันบรรทุกสักห้าคิวก็แล้วกันนะครับเราก็เอา ปริมาณดินถมทั้งหมดนะครับก็คือ สองพันแปดสิบ คิวนะครับ หารด้วย ห้า คิวต่อคันนะครับก็จะใช้รถบรรทุกอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก คันนะครับต่อการถมดินความสูงหนึ่งเมตรบนพื้นที่ดินหนึ่งไร่นะครับนี่ก็คือหลักการ คำนวณปริมาณดินถมและก็ค่าใช้จ่ายในการถมดินเบื้องต้นอย่างง่ายๆนะครับที่ทุกท่านสามารถนำสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการถมดินของแปลงที่ดินทุกท่านได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นี่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่สนใจในเรื่องของอสังหาไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆครับผมขอฝากนิดนึงนะครับหากท่านใดสนใจที่จะใช้บริการให้ผมไปรีวิวในเรื่องของอสังหานะครับ เอา ให้ผมไปโปรโมทนะครับในอสังหาของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับกับผมเบนิวริช Property นะครับผมพร้อมที่จะไปรีวิวนะครับเรื่องของอสังหานะครับให้กับอสังหาของท่านให้กับโครงการของท่านนะครับได้เสมอนะครับผมแล้วอย่าลืมติดตามคลิป ดีๆแบบนี้กับรายการเบสิกอสังหากับผมเบในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับผม